สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Ragnarok M Classic ทุกท่านนะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับในการทำแสงใต้เท้าเลเวล 99 แบบที่ตัวละครผมเนี่ยได้โชว์อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าใครเห็นก็รู้ว่าเราเกิน 99 แล้วนั่นเองครับถ้าอยากรู้แล้วว่าวิธีการทำยังไงนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ Pay2Win TopUp ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน Pay2Win TopUp ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
เอาละครับก่อนอื่นเลยนะฮะให้เรามาที่ด้านล่างของ Prontera South Gate นะครับตรงนี้เลยครับด้านซ้ายล่างจะเจอกับ NPC ที่ชื่อว่า Saint Patrick ตัวนี้นะครับผมนี่ภารกิจใหม่ขึ้นมาแล้วนะฮะคือเป็นแบบว่าไอ้นี่นะมันเป็นตัวภารกิจรองนะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยเดินไปที่ Prontera เลยครับถึงตรงนี้ครับเขาก็จะให้เราเดินขึ้นไปนะครับตรงข้างๆที่เปลี่ยนอาชีพนะครับผมนี่เราก็เดินไปยาวๆเลยครับผมเดินขึ้นมาชิวๆครับนี่อันนี้เราจะมีแสงใต้เท้าคนแรกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับมันจะมีเด็กน้อยยืนอยู่นะครับผมแล้วก็นี่ครับมันก็จะเล่าเรื่องราวอะไรโชคร้ายจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เดิน quest ไปชิวๆครับนี่ไปครับ นำใบไม้ที่ห้อยไว้ที่กิ่งไม้นี่มาเลยใกล้ๆครับ quest นี้ก็เดินไปเดินมาอยู่ในพรครับไม่มีอะไรมากเดินมาเลยเอาไม่ใช่โอ้โหเราแวะเฉยนะครับนี่ครับเก็บใบไม้ปุ๊บ เสร็จแล้วก็เดินกลับไปที่เดิมครับไม่มีอะไรเลยนะครับเดินเข้ามาหาเด็กนะครับผมกดสุขภาพนี่ฮะเจ้าพูดถูกแล้วนะผจญภัยข้าไม่ควรท้อคือตรงนี้ถ้าเราตอบผิดอ่ะมันจะค้างอยู่ไม่รู้เป็นบั๊กของ CBT หรือเปล่านะครับ เสร็จแล้วพอถึงตรงนี้เนี่ยก็ให้เพื่อนๆเลื่อนดูนะครับมันจะเป็น quest ที่ชื่อว่า Four Leaf Clover เนี่ยก็พยายามไปไล่ทำได้หมดเลยนะครับนี่พวกนี้ครับมาไล่ทำพวก quest Four Leaf Clover ตรงนี้เลยเดินมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาเจอนี่ครับเป็น knight ยืนอยู่นี่เรากดสนับสนุนเจ้านะครับผมแล้วก็เดินต่ออันนี้เขาจะให้เราไปที่ Izlude กันต่อเลยครับ เมื่อมาที่ Izlude แล้วนะครับผมก็นี่ฮะมันจะเดินมาทางด้านซ้ายเลยนะครับผมตรงนี้ แล้วก็นี่ครับเราจะเจอกับตัวของวาดอนเนี่ยก็ให้เราตีๆครับเหมือนทำ quest ทั่วไปเลยทำเสร็จแล้วก็มาคุยกับ S เหมือนเดิม ปึ๊บแล้วก็เอา Four Leaf Clover ให้ไปครับผมเสร็จแล้วตรงนี้นะครับเขาก็จะถามคำถามเรานะครับให้เราตอบให้ถูกนะเพราะถ้าตอบผิดมันก็จะไปต่อไม่ได้ครับให้เราตอบว่าเกียรติยศครับผมนี่เห็นไหมมันก็จะบอกว่าเจ้าพูดถูกแล้วนะครับใช่แล้วเรียบร้อยครับก็เสร็จไปอีก1 quest นะครับต่อจากนั้นเนี่ยให้เราไปหา quest ที่มีเขียนว่า Four Leaf Clover เหมือนเดิมนะครับเพื่อไปต่อนั่นเองครับ สำหรับ quest ถัดมาเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านขวาล่างของพอนครับคนนี้เลยครับพ่อค้าขายผลไม้นะครับผมเราก็ทำ quest กับมันไปเลยครับตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เราไปที่พอนเทล่าเวสเกตนะครับเพื่อเก็บตัวของ Fresh Apple อีก 6 ลูกนั่นเองครับ เอาละครับเมื่อมาถึงซ้ายพอนแล้วนะครับก็จะมีตัว Fresh Apple ให้เก็บนะอันนี้มันก็ auto ให้เลยครับเราไม่ต้องมานั่งจิ้มเองก็สบายสบายครับเก็บให้ครบ 6 อันแล้วเราก็ดำเนินการ quest ต่อไปได้เลยนะฮะนี่ครับเขาจะให้เก็บตัวของ Fresh Pear อีก 6 อันครับนี่ก็ auto ไปเลยยาวๆครับคือเป็นพ่อค้าขายผลไม้เราก็ต้องมาเก็บผลไม้ให้เขาอะนะ ตรงเนี้ยไปเก็บไปปุ๊บ อ่ะแล้วก็กลับไปหาพ่อค้าคนเดิมเลยครับ เอาละแล้วตอนนี้เรากลับมาหาพ่อค้าแล้วนะครับผมแล้วเราก็ทำการส่งมอบ Four Leaf Clover เหมือนเดิมเลยนะครับและมาถึงตรงนี้นะครับเขาก็จะให้เราตอบให้ถูกอีกแล้วครับถ้าเราตอบผิดนะครับเราก็จะไม่ได้ไปต่อครับให้ตอบว่าโชคลาภครับนี่ฮะพอตอบโชคลาภก็จะถูกครับ นี่ครับเราก็จะเคลียร์ quest ของเจ้าพ่อค้าขายผลไม้เสร็จแล้วต่อไปนะครับให้เราเดินทางไปที่ Izlude อีกครั้งหนึ่งไปหาอลิสนะฮะซึ่งต้องบอกเลยนะไอ้ quest Four Leaf Clover เนี่ยคือเพื่อนๆดูมาถึงตรงนี้คือไม่จำเป็นต้องเรียงตามผมนะเพื่อนๆสามารถทำอันไหนก่อนก็ได้แต่แค่ต้องทำให้ครบครับ เอาละครับตอนนี้เรามาหาอลิสแล้วนะครับที่อิสลูดก็จะเป็นเจ๊หัวม่วงคนนี้เลยนะครับผมเขาก็จะมีเรื่องราวให้เราทำนะฮะเจ้าว่าเขามีคนใหม่แล้วหรือยังจะไม่รักข้าอีกแล้วใช่ไหมเราตอบว่ากากบาทแล้วกันนะฮะ ทำไมข้าจะต้องเชื่อเจ้าด้วยอ้าวชิบหายนี่เรามอบ Four Leaf Clover ให้เลยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับให้เราตอบว่าความรักนั่นเองนะครับเสร็จแล้วแค่นี้ครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนั่นเองครับเสร็จแล้วเนี่ยพอเราเสร็จทั้งหมดแล้วเนาะทั้ง4 quest 4 คนแล้วเนี่ยให้เรากลับไปหาเจ้าเซนต์แพทริกที่พอนเทราเซาเกตครับ เอาละครับตอนนี้เรากลับมาที่พอนเทล่าเซาเกตแล้วนะครับกลับมาหาเจ้าตัวเดิมเลยครับผมนี่ เปิดมาปุ๊บ เรียบร้อยฮะเราไปทำ quest ทั้ง4เสร็จแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วเจ้าได้อะไรบ้างนะครับเกียรติยศนะฮะ นี่ข้าเห็นแสงเกียรติยศของเจ้าแล้วดูฮะ แค่นี้ครับแสงก็จะออกใต้เท้าแล้วนี่เป็นไง นี่แสง99ครับมาแล้วแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ได้ของอีกนะได้เรื่องของ EXP อะไรตรงนี้ด้วยนะครับเป็นไงฮะ แต่หลักๆก็คือเราจะเอาแสงใต้เท้านั่นเองนะจะได้แบบ เฟี้ยวๆแบบนี้ฮะเดินแล้วแบบว่ามีออร่าว่าแบบเอ้ยฉัน99แล้วนะเพื่อนอะไรประมาณนี้ครับโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับง่ายๆเลยใช่ไหมครับแค่เดิน quest ให้ครบ4 quest ย่อยนะครับแค่นี้เพื่อนๆก็จะสามารถปลดล็อกแสงใต้เท้าแบบนี้เท่ๆได้เลยนะครับผมก็อย่าลืมไปทำกันเยอะๆนะครับผมจะได้รู้ว่าเฮ้ยเราเวล99แล้วเว้ยแบบนี้เลยนะครับผมโอเคครับถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจช่อง Junqko ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปละครับบ๊ายบายสวัสดีครับ